สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้นำบิวอาชีพดาราเวทมาแจกให้เพื่อนๆในช่องของเรากันอีกแล้วนะครับ สำหรับอาชีพนี้นะครับก็เป็นสายเวทอย่างแน่นอน เพราะเป็นนักเวทแห่งดวงดาว ในส่วนการอัพค่า status นั้นนะครับ ผมก็ได้อัพนะครับ INT ล้วนไปเลยนะครับ เพราะอาชีพนี้นะครับจะคำนวณ damage จากพลังเวทมนต์นะครับ และ damage นั้นก็จะเน้นไปในทาง damage ธาตุมืดเป็นหลัก ในส่วนอันดับแรกนี้นะครับเราก็ไปดูของสวมใส่กันเลยนะครับ ส่วนแรกนั้นนะครับก็เป็นส่วนหมวกนะครับ ก็ใส่หมวกเป็นหมวกเทพนักเวทนะครับ ไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นเสียงสะท้อนกับขโมยชีวิต สำหรับชิปที่ใส่นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ของดาว ในส่วน option รองนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็พยายามรีหาความเสียหายจากธาตุความมืดให้ได้เยอะๆไว้นะครับ และอันต่อมาก็เป็นเสื้อนะครับ ก็เป็นเสื้อเทพนักเวท ไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นเสียงสะท้อนกับบุษติปัญญา ชิปที่ใส่ก็จะเป็นขอบฟ้าไม่มีสิ้นสุด ในส่วน option รองก็ยังไม่สวยนะครับ ความเสียหายจากธาตุความเย็นนี่ก็พอใช้ได้นะครับ เพราะ skill ที่เราใช้นะครับก็จะมีเกี่ยวกับธาตุความเย็นด้วยนะครับ ส่วนต่อไปส่วนอาวุธ ก็ใส่เป็นไม้เท้าของจอมโลกาวินาศ ไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นแกนเงามืดกับหลายนัด แล้วก็ใส่ชิปเป็นหลายนัดนะครับ ในส่วนของอาวุธนี้นะครับเราต้องรีหาออฟให้สวยๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่า damage หลักๆ แล้วเราจะมาจากอาวุธนะครับ ความเสียหายของธาตุความมืดอันนี้ก็ดี ความเสียหายธาตุความมืดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเรารีหาได้นะครับ และส่วนต่อไปส่วนสร้อย ก็จะใช้สร้อยของกัปตันแบ็คแคนเนียนะครับก็ใช้อันนี้ไปก่อนเพราะว่าหาง่ายแล้วสามารถ craft ได้ด้วยนะครับก็จะหาง่ายกว่าสร้อยแดงก็เอาไว้เราหาสร้อยแดงได้แล้วนะครับก็ค่อยเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับไอเทมผูกชะตานะครับก็ต้องเป็นกระสุนหนักนะครับถ้าเราหาได้สองอันก็ยิ่งดีเลยนะครับแล้วก็ใส่ชิปเป็นการเรียนแบบกระจกสำหรับในส่วนสร้อยนั้น option นะครับก็ต้องหาสร้างความเสียหายให้กับบอสนะครับอันนี้จะดีมากก็จะทำให้เราฆ่าบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนแหวน ก็หาไอเทมผูกชะตาให้เป็นศักยภาพแฝงนะครับแล้วก็กระสุนหนักก็ใส่ชิปเป็นการพักฟื้นนะครับเอาไว้ฮิวเลือดส่วนในออฟรองนั้นนะครับในส่วนแหวนนี้ก็จะมีการสร้างความเสียหายให้กับบอสด้วยนะครับ แล้วในส่วน รองเท้านะครับก็จะเป็น รองเท้าเทพนักเวทก็ใส่เป็นเสียงสะท้อนกับกระสุนหนักนะครับแล้วใส่ชิปเป็นแสงดาวในเอเวอร์ดาร์กในส่วน option รองของรองเท้านั้นนะครับพวกพลังเวทสูงสุดไอ้พวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วในทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมสวมใส่นะครับที่ผมมีนะครับ และต่อไปนะครับเราก็มาดูในส่วนของไอเทมผูกชะตาทั้งหมดเลยนะครับก็ดูให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็จะมีไอเทมผูกชะตาประมาณนี้นะครับรับรองว่าโหดแน่นอน อันแรกก็จะเป็นจิตวิญญาณจอมโลกาวินาศ และจิตวิญญาณเทพนักเวท กระสุนหนักอันนี้เอาไว้ใช้เพิ่มความเสียหายนะครับ แล้วก็แกนเงามืดอันนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายของธาตุมืด ต่อมาก็เป็นหลายนัดอันนี้นะครับ skill เราจะออกเป็นหลายแฉกนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายได้ด้วยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับก็เป็นเสียงสะท้อน และก็เสื้อคลุมนักเวทนะครับช่วยลด cooldown ของ skill ส่วนด้านล่างนี้นะครับจะเป็นแบบเฮลซาแล้วนะครับ ก็ทำเป็นศักยภาพแฝงนะครับแบบเฮลซา มันจะเพิ่มความเสียหายตามสัดส่วนของพลังเวทหรือมานานั่นเองนะครับก็ยิ่งมานาเยอะนะครับความเสียหายเราก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามันจะไปเพิ่มความเสียหายทั้งหมดสูงสุดนะครับแปดสิบแต่ว่าเราจะใช้มานาเยอะขึ้นอีกห้าสิบนั่นเองนะครับ อันต่อไปก็เป็นกระสุนหนักแบบเฮลซา บูสต์สติปัญญาแบบเฮลซา และก็ขโมยชีวิตแบบเฮลซาอันนี้ก็เอาไว้ดูดเลือดนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นไอเทมผูกชะตาทั้งหมดนะครับที่ควรจะมี ต่อไปนะครับเราก็ไปดูในส่วนของการอัพ skill นะครับ ผมก็ได้ทำการรวมทั้งสามอันให้ดูกันเลยนะครับ ก็จะทำการอัพแบบนี้ เพื่อนๆนะครับก็สามารถแคปหน้าจอเอาไว้ดูกันทีหลังก็ได้นะครับ และในส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการอัพ Apex นะครับ ในอันแรกนั้นจะเป็นโจมตีปกติจะทำการฟื้นฟูเวท อันที่สองจะเป็นความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อมีพลังชีวิตเพียงพอ อันที่สามจะเป็นสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ แต่มันจะไปเพิ่มความเสียหายของทักษะนะครับหรือว่า skill นั่นเองนะครับ ก็คือว่าเมื่อเราเริ่มโจมตีนะครับให้เราทำการตีปกติไปก่อนนะครับ แล้วจึงค่อยใช้ skill ตามไปนะครับจะทำให้ skill นั้นแรงขึ้น อันต่อไปนะครับก็จะเป็นเมื่อได้รับความเสียหายนะครับจะลดความเสียหายที่ตามมาทั้งหมดนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งแต่เรานะครับจะโดนความเสียหายแรงขึ้นนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายด้วยนะครับแล้วทำการลดความเสียหายที่ได้รับด้วยนะครับอันนี้ดีมากนะครับ และในส่วนต่อไปอันนี้นะครับก็จะเป็นการอัพ skill ของพรของวาไคลี่นะครับ ก็สามารถอัพแบบนี้ได้เลยนะครับ เราจะทำการเน้นในธาตุน้ำแข็งนะครับแล้วธาตุสายฟ้าเป็นหลัก และในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะได้แนะนำวิธีการเล่นนะครับของอาชีพนี้ ก็จะทำการทดสอบกันที่ด่านชิปแปดสิบสองกันเลยดีกว่านะครับ skill หลักๆนะครับที่เราจะใช้บ่อยๆนะครับก็จะเป็น skill ที่เป็นดวงดาวหมุนรอบตัวนะครับ กับ dash ความมืดอันนี้ก็ดีนะครับ ส่วน skill ดาวพุ่งดาวตกนั้นนะครับก็ใช้เป็นบางครั้งนะครับเพราะว่า ใช้บ่อยๆอาจจะทำให้ lag ได้นะครับ สำหรับ skill ดาวหมุนรอบตัวอันนี้นะครับก็จะดีมากสามารถใช้แล้วนะครับ skill นั้นพุ่งไปหามอนเองโดยอัตโนมัตินะครับ และเรานะครับก็มาเจอกับบอสกระสอบทราย ซึ่งบอสตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกระสอบทรายนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่กับที่ให้เราโจมตีนั่นเองนะครับ ก็จะทำการโจมตีได้ง่าย damage บอสนั้นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ บอสตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับให้ทำการเอาไว้ฟาร์มชิปนะครับเลเวลสูงๆ จะทำให้เราฆ่ามันได้ง่ายมาก แล้วได้ชิปที่ดีด้วยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ชิปสีม่วงด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากได้ชิปที่ดีขึ้น แล้วก็อัพชิปไวๆนะครับ ก็แนะนำบอสตัวนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ทำการส่งท้ายกันด้วยการลงวาไคลี่ก็แล้วกันนะครับ อาชีพนี้นะครับ เมื่อเราเจอมอนเยอะๆแล้วนะครับ จะฆ่ามอนได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่า skill นั้นเป็น skill หมู่ และ skill นั้นค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ แต่บางทีนะครับก็แอบจะ lag เป็นบางครั้งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่มาใหม่ในซีซั่นสองนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเป็นสายเวท ก็ขอแนะนำเลยนะครับ อาชีพนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็เล่นสนุกนะครับ skill อลังการ และสุดท้ายนี้นะครับ เราก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ทำการกดไลค์นะครับให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ